กราบสวัสดีท่านที่กำลังรับชมทุกท่านด้วยนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Jakree Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Jakree ก็ได้นำเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆทุกท่านกันอีกแล้วนะครับสำหรับรถ ATV Thunder 150 พอดีมีลูกค้าเข้ามาชมรถนะครับแล้วก็ได้ทดลองการขับขี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าเคสนี้นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 165 ถึง 170 จะอยู่ในช่วงนี้นะครับพอดีมีลูกค้าที่สนใจนะครับได้ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับ ขนาดของตัวรถความกว้างความยาวนะครับซึ่ง Jakree ก็ได้บอกปริมาตรไปเรียบร้อยนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับคลิปนี้ก็เลยมีโอกาสได้นำเอาคลิปมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลา Jakree อัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องโชคนะครับลองเปรียบเทียบกับตัวรถดูน้องโชคสูงเท่าไหร่นะครับ160น้องโชคลองยืนคู่กับรถดูนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะหรือว่าลูกค้าทุกท่านนะคงจะเห็นนะครับว่า ขนาดของตัวรถเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็คืออยู่ในขนาดกลางนะครับ ความสูงเขาเข้าระดับเอวนะครับสำหรับคนสูง160นะครับ เดี๋ยวน้องโชคลองขึ้นยืนบนตัวรถดูนะครับ ลองคล่อมดูเลยครับผมลองคล่อมดูเลย นี่ ต่อไปลองนั่งดูครับ นี่ครับ อันนี้สำหรับสูง160นะครับก็ ถามว่าซ้อน2ได้ไหมก็ได้นะครับเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่นะครับน้องโชคก็สามารถขยับไปข้างหน้าได้อีกนิดนึงเนี่ยครับ ก็สามารถซ้อน2ได้นะครับผมข้างหลังก็เป็นที่วางของได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มีที่สำหรับวางของได้เช่นกันนะครับนี่ พื้นที่ก็เหลือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เรื่องของเกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวว่าจะอืดนะครับผมขับขี่สนุกนะครับอันนี้ขอเชียร์เลยนะรุ่นนี้ขับสนุกมากนะครับเพราะว่าได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ <coughs> ต่อไปเดี๋ยวน้องโชคลองขี่ให้ดูนะครับ นี่ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนแน่นอน อ่ะน้องโชคลองขี่ดูครับ แรงๆนะครับ ชมไฟหน้าหล่อๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สรีระนะครับก็คือขนาดของตัวรถนะครับผมความกว้างความยาวนะครับเมื่อเปรียบเทียบของตัวรถเนาะ ลูกค้าก็จะได้เห็นภาพชัดเลยนะครับเวลาถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับว่ามันมีขนาด ใหญ่ไหมนะครับหรือว่าเล็กเกินไปไหมนะครับผม ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับน้องโชคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ